สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงบัตรเครดิต หลังจากที่ผมได้มีการลงคลิปบัตรเครดิต CardX Up to Me ไปก็เรียกได้ว่ามีคนสนใจเป็นจำนวนอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิพิเศษของตัวบัตรหรือว่าทุกคนอยากจะมีบัตรเครดิตเริ่มต้นในการมีบัตรใบแรกกัน วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือบัตรเครดิต CardX ULTRA PLATINUM เป็นของ CardX นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็คือ SCB นั่นเอง บัตรตัวนี้ก็จะมีสิทธิพิเศษก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยแตกต่างกับตัวนั้นเท่าไหร่ แต่ว่าจะมีข้อโดดเด่นก็คือได้รับคะแนนคูณ 5 ซึ่งตัวนั้นจะเป็นคูณ 3 ในหมวดการใช้จ่ายบางตัว แต่อันนี้จะได้คูณ 5 ถึง 3 หมวดเลยทีเดียว เดี๋ยวจะมีหมวดไหนเงื่อนไขอะไรบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วมีข้อคำถามสงสัย อยากจะถามก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลย ถ้าตอบได้ก็จะตอบนะครับ ส่วนถ้าตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวบอกให้ไปติดต่อ call center นะครับ เริ่มแรกเรามาดูกันที่สิทธิประโยชน์ อย่างแรกเลยก็คือเป็นจุดเด่นของเขา รับคะแนนสะสม CardX Reward คูณ 5 เมื่อใช้จ่ายในหมวดย้ำนะครับว่าเป็นหมวดร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า แล้วก็ความบันเทิง ถ้าใช้ใน 3 หมวดเนี้ยจะได้รับคะแนนคูณ 5 ส่วนถ้าเป็นหมวดธรรมดาก็จะได้รับคะแนน 1 คะแนนทุกการใช้จ่ายในหมวดอื่นๆเนี่ย25 บาท เราก็จะได้ 1 คะแนน แล้วก็ยังมีฟรีประกันอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางทั้งในและต่างประเทศ ด้วยวงเงินคุ้มครองสูงถึง 8 ล้านบาท ส่วนเงื่อนไขแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการสมัคร อย่างแรกก็คืออายุต้องมีอายุ 20 ปีถึง 70 ปีบริบูรณ์ รายได้ขั้นต่ำต่อเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ส่วนพนักงานประจำ ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ก็ใช้แค่สำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัตรข้าราชการ หรือว่าบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือใบแจ้งยอดเงินเดือน หรือว่าสลิปเงินเดือนปัจจุบัน แล้วก็ส่วนที่ 3 คือสำเนาใบแจ้งยอดบัญชีเงินฝากย้อนหลัง 3 เดือน หรือว่า statement ย้อนหลัง 3 เดือน กรณีใช้สำเนาข้าราชการหรือว่าบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจ ต้องแนบสำเนาทะเบียนบ้านด้วย ส่วนเจ้าของกิจการหรือว่าประกอบธุรกิจส่วนตัว ก็มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาจดทะเบียนบริษัท ห้างหุ้นส่วนจากกระทรวงพาณิชย์ ส่วนที่ 3 ก็คือสำเนาใบแจ้งยอดบัญชีเงินฝากย้อนหลัง 6 เดือน ต้องเป็นบัญชีส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของค่าธรรมเนียมแรกเข้าแล้วก็รายปี บัตรหลักฟรี บัตรเสริมฟรี แต่ค่าธรรมเนียมรายปีถัดไปบัตรหลักอยู่ที่ 5,000 บาทต่อปี บัตรเสริมไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียม แต่ยกเว้นค่าธรรมเนียมเมื่อมียอดใช้จ่าย 100,000 บาทต่อปีขึ้นไป จริงๆ ถ้าใครใช้ไม่ถึง 100,000 บาทต่อปีก็น่าจะสามารถไปเวฟได้ ขอเขาเวฟได้ ส่วนต่อมานะครับก็จะมีสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ อันนี้ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปดูในตัวเว็บไซต์ของ CardX ก็ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้คลิปไว้ให้ จริงๆ บัตรใบนี้สำหรับผมไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรมากมาย แต่ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ชอบใช้จ่ายในหมวดแบบร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า ความบันเทิง ถ้าใครใช้ใน 3 หมวดนี้ก็จะคุ้มมากๆ เพราะว่าจะได้รับคะแนนคูณ 5 กันเลยทีเดียว ผมว่ามันเหมาะสำหรับสายที่แบบสะสมแต้มมากกว่า อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานของบัตรเครดิตตามไลฟ์สไตล์ของเรา ซึ่งถ้าเราใช้ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์เนี่ยเรียกได้ว่าบัตรเครดิตจะมีประโยชน์มากๆนะครับ ส่วนช่องทางในการสมัครง่ายมากๆนะครับ ผ่านแอป SCB Easy ถ้าใครรับเงินเดือนผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยยิ่งเรียกได้ว่าสมัครง่ายแล้วก็มีโอกาสที่จะผ่านด้วยนะครับ ก็ส่วนระยะเวลาในการ อนุมัติก็อยู่ที่ประมาณ 7-14 วัน ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าการที่เรามีบัตรเครดิตเนี่ยทำให้เรามีสภาพคล่องในการใช้จ่ายที่สูงขึ้น แต่ก็ตามมาด้วยภาระที่ต้องชำระคืน จริงๆ อยากจะแนะนำให้ทุกคนชำระคืนแบบเต็มจำนวนที่เราใช้จ่ายไป ถ้าไม่จำเป็นไม่อยากให้ทุกคนชำระขั้นต่ำนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดการแบบเหมือนอยู่ในวงจรของการเป็นหนี้บัตรเครดิต อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ